สวัสดีครับ พ้อกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับ ครับ เฮาพ้อกันมื้อนี้ก็ชวนญาติพิณพี่น้อง มาฝึกพิณ ท่อนฝึกยอดนิยมลำเพลิน2นะครับ หลังจากที่ผมลงไปแล้ว ท่อนฝึกยอดนิยมลำเพลิน1นะครับ มา เฮามาเข่งสายกันเลยครับ A minor มีลามีครับ สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามมี รวมเป็นมีลามี ครับผม มา เฮามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ เฮาสิเคยได้ฟังได้ยิน เคยฝึกมาแล้วเนาะครับ บัดทีนี้เฮามาแบ่งฝึกครับ สำหรับคลิปนี้มีเจ็ดแถวสั้นๆเนาะครับเนาะ เริ่มจากแถวที่หนึ่งครับ ลาโดเรมีลาซอลมีเรมีโดเรมี บ่เห็นเนาะครับเนาะ เอาไหมครับ แถวที่หนึ่ง ลาโดเรมีลาซอลมีเรมีโดเรมี ครับ ต่อไปแถวที่สองครับ ลาโดเรมีลาซอลมีเรโดลาโด ครับ เอาแถวหนึ่งกับแถวสองต่อกันครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่สามครับ โดมีเรโดลาโดลาโดมีเรโดลาโด ไหมครับ โดมีเรโดลาโด ลาโดมีเร ลาโดมีเรโดลาโด เอาไหมครับ แถวที่สาม โดมีเรโดลาโดลาโดมีเรโดลาโด เอาหนึ่ง สอง สาม ต่อกันครับ ครับ ต่อไปเป็นแถวที่4โดมีเลโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมี เอาไหมครับแถวที่4โดมีเลโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมี ครับ ต่อไปเฮาสิมา เอา1 2 3 4ต่อกันนะครับ ครับ เฮาได้4แถวแล้วบาดที่นี่แถวที่5ครับ ฟามีเลฟามีลาฟามีเล ฟามีฟา ฟามีเลฟามีฟา ลาฟามีเล โดเลมี ครับ ตกไปคำหนึ่งเนาะครับ เอาไหมครับ แถวที่5ฟามีเลฟามีฟา ลาฟามีเล โดเลมี เอาอีกเทื่อนึงครับแถวที่5ฟามีเลฟามีฟาลาฟามีเลโดเลมี ครับ เข้ามาทบทวน1 2 3 4 5ครับ เอาไหมครับ ครับต่อไปแถวที่7ครับ ลามีโดเลมีลาซอนมีเลโดลาโด ต่อไปแถวที่7แถวสุดท้ายครับ ลาโดเลมีซอนมี ลาซอน ลาซอนลามีซอนลา เอาไหมครับแถวที่7แถวสุดท้าย ลาโดเลมีซอนมีลาซอนลามีซอนลา อีกเทียหนึ่งครับแถวที่7ลาโดเรมีซอนมี ลาซอนลามีซอนลา ต่อกันจะเป็น ครับมี7แถวเนาะครับบัดที่นี่เข้ามาทบทวน1 2 3 4 5 6 7ครับ ทั้งหมดเลยเนาะครับ ไปศึกษาน้ำกันเนาะครับเนาะ มี7แถว บัดที่นี่ เฮา มาใส่ clipper ครับ อันผู้ใดว่ามี clipper ใส่สอหรือปากกาก็ได้นะครับ นับลงมาช่องที่4เอายางหัดครับ อันเอามี clipper เฮาก็เอามาใส่ประโยชน์นะครับ1 2 3 4หนีบลงไป ครับ บัดที่นี่ เฮายกอันเฮาเล่นมังหัน มาเล่นที่ช่องที่6ที่7นี่ครับบัดที่นี้มันจะเป็น1 2 3 4 5 6 7นะครับเฮาสิมาเล่นของนี้เนาะครับเล่นแบบเดียวกันกับมังหันล่ะครับ บอกง่ายว่า คันตัดซ้ำนี่กับซ้ำพินข้อสั่นซ้ำนี่วันครับ เนาะ ลองเบิ่งครับ เล่นแบบเดียวกันเลยครับ ลาโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีล่ะครับ เอาอีกจักเทื่อนึงครับ ครับบัดที่นี่เฮาก็เอาออกเฮามาฝึกหมอเก่าเฮาบัดที่นี่ก็ ครับก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับตัวโน้ต ผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ท่อนเฮาฝึกมื้อนี้เป็นท่อนขึ้น ลำเพลินนะครับ ผู้บ่ทันมีพิณก็ท่องได้ว่าซั่นเถาะ ลาโดเรมีลาซอนมีเรมีโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดลาโด โดมีเลโดลาโดลาโดมีเลโดลาโดโดมีเลโดเรมีลาซอนมีเลโดเรมีฟามีเลฟามีฟาลาฟามีเลโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดลาโด ลาโดเรมีซอนมีลาซอนลามีซอนลา ก็ประมาณนี้นะครับ คันเฮาบ่อยากท่องเป็นตัวโน้ต ท่องเป็นน้อยก็ได้ว่าซั่นเถาะ ลา ลามีโดเรมีก็หน่อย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 ก็ได้คือกันนะครับ อยากตบมือใส่นำเป็นจังหวะลำเพลินเลยก็ได้ครับ ลาโดเรมีลาซอนมีเรมีโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดลาโดโดมีเลโดลาโดลาโดมีเลโดลาโดโดมีเลโดเรมีลาซอนมีเรมีโดเรมีฟามีเลฟามีฟาลาฟามีเลโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดนโดลาโดเรมีซอนมีลาซอนลามีซอนลา ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากเฮาท่องแล้วแล้ว เฮาก็มาฝึกกันนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดเอานะครับ สำหรับวิดีโอของผมบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการชวนกันมาฝึก เป็นการฝึกร่วมกันครับ ผู้ดีดพิณบ่ทันได้เป็น ขอแนะนำว่าให้เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น เป็นหลายคนแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฝึก บ่หลายก็น้อย บ่น้อยก็หลาย ผู้เป็นแล้วก็ผ่านไป ผู้บ่ทันเป็นเฮาก็มาฝึกนำกันนะครับ นี่แหละครับ เพื่อนร่วมทาง บ่ต้องคิดหยังหลาย คิดแต่ว่าผมมา เอาโน้ตพิณ มาฝากมาต้อนพี่น้องฝึกพิณนะครับ ครับ ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับผม โชคดีครับ